เอา
ทางเขามากับปู่ตางาม
ใช่ละถ้วยมาอยู่
อยากให้มันเลยเขามาหอดโคกกันนี่นะ
ถ้วยมานำ
ไว้เลยมันเด็กแล้วที่สาธารณะ
ไม่ใหญ่สิบ่ออกหลายบ่
ทุกจิ้วจุนบ่ออกเลยจิ้วจุน
กิ้วต้นนี้อยากให้เอาไว้กิ้วต้นน้ำปะนวนก็เอาไว้นะให้มาจังซี่นะ
ห้ามข้ามเขต
ตัดจำดินรอด
ตัดจำดินวะ บ่นะให้เขาตัดเผาถ่านทุกคนไม่ไว้ที่ใดไหม
อุ้ย
เอาบอลมันก็เสียหลาย
บ่บอกง่ายๆว่าให้หาหม่องบ่เสียหลายที่สุด
ขอให้หนทางมันเป็นมาจำ
เอาตกลงเนาะตกลงเนาะว่าจังได๋ล่ะม่วนไม่ออกก็ตกลงน้ำกันนี่ที่ล่ะ
ตกลงตกลง
สมาคมตกลง
เสียวไม่ออกสิเฮ็ดทางให้เพิ่น
ว่างซ้าย เออก็ยืน
บ่
เอาวางไก่นี่เฮากับบ่นั่น
เอายายปูบาดนี่
เอา ถ่ายภาพแม่ ส้มเนาะแม่ส้มมาอยู่แม่ส้ม
มีส้มไปตอก เส้น
ห้องไงกว่านี้บาดนี้
กะเทศหลายเด้อ เจ็บท้อง
ยายปูได้บาดนี้อ้าวยายปูเอาบาดนี้ เอาให้ยายปูแล้ว บาดนี้ร้านสีเอาเบียร์ได้บาดนี้
ถ่ายเอาภาพจับภาพไปเลยเอ็ด เออจับภาพ กินให้หมด
ส่งไปได้ละพ่อใหญ่จำ
ลาบกินให้หมดกินบ่ได้
ลงเฟซลงไล่หมดแล้ว
เออ
เลี้ยงบ้าน
โอ้ยทั้งหลังเขา เอากิน
ก็ยาพร้อม
รสชาติเบียร์แห้งคักเลยเนี่ยปู
กินให้หมดกินให้เยอะโป
ร้านเอาแล้วบานนี้ให้เนี่ยปูได้บาน
อย่าไปแท้ทีมนี่
โอ้ นำที่สอง
บอกให้ปู เนี่ยปูได้บาน
ได้พอยังดู
ก็ยาให้เพื่อนเพื่อนหรอบ่
บ่ท่านเอา
เออใส่เบียร์ก่อน ก็ยา
เราก็เอาแล้วเบียร์ก็เอาแล้วบานนี้น้ำส้มแล้วเนี่ยปูบานนี้มันทันสมัย
เออ
อ๋อมาคักเลยเว้ย
ไปไว้ อยู่หันน้ำมาใส่ข้าน น้ำในเด้อ เอาไว้สอง ข้านเอา น้ำไปนี่
ร้านเอาเลยได้เลย ปูได้บาน
เนี่ยละ
ไอ้ปูยังกินอยู่โอ้อาจารย์ผู้
ไปก็ได้กินดอกบ่ขายแบบ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาไทยบันทึกภาพ
เอาว่าเป็นถืออัน ออมเมียนบ่ซั่น ว่ามันถือแก้วบี
เอ็ดบ่กินไก่
นั่งไก่ออมเมียน
นั่นนี่ร้านพ่อปูเฮ็ดแห้งเนี่ยจังหน่อย
จุ่มยายอีก
ตัวนี้แม่ไข่ตัว แม่ไข่มันหยาบหากินบ่หน่อยๆเนาะ